ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับ K-Studio Channel นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันในช่วงของ การเปิดของนะครับสิ่งที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็คือซองจดหมายเนาะเป็นซองที่เราสั่ง Water Decal เข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็นเทปแรกเลยนะครับที่เราทำจะเป็นการเปิดดูนะครับลายของ Water Decal นะครับซึ่งแน่นอนหลายๆคนนะครับที่ต่อgunplaเนี่ยน่าจะ รู้จักกันละนะครับหลายๆคนเริ่มติดนะครับเริ่มใส่ใจกับการติด Water Decal มากขึ้นนะครับผมWater Decal คืออะไรก็คือสติกเกอร์ลายน้ำนะครับเหมือนกับที่เพื่อนๆรู้กันเนาะอันนี้นะครับเป็นลายที่เราเพิ่งสั่งเข้ามานะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำงานหุ่น2ตัวอยู่แล้วนะครับเป็นลายที่เราสั่งเข้ามานะครับ ที่ผมสั่งมา2ยี่ห้อ นะครับแต่เป็นลายเดียวกันทั้งเป็นลายหุ่น2ตัวนะครับ จะเป็นคู่นี้นะครับ ไล่ก่อน อันนี้นะครับคู่นี้นะครับจะเป็นลายของHigh Grade Gundam Rising Freedom นะครับสั่งมา2ยี่ห้อเลยก็คือ ยี่ห้ออัปเกรดเนี่ยอันจริงๆอ่ะครับอันนี้ก็คือยี่ห้อที่ หลายๆคนรู้จักอยู่แล้วก็คือ EVO นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ SIMP แล้วแต่ทุกคนจะเรียกกันนะครับ แต่จะเป็นรุ่นใหม่ละนะครับรุ่นใหม่เนี่ยของ Water Decal ของ EVO ของยี่ห้อ EVO เนี่ยครับก็คือจะมีคำว่า up ขึ้นมาด้วยนะครับจะเป็นรุ่นอัปเกรดนะครับ ข้อมูลของรุ่นอัปเกรดเนี่ยก็คือมันจะมีความชัดเจนที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ลวดลายที่สวยงามขึ้น นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวยี่ห้อเขานะครับผม ส่วนอีกอันนึงนะครับจะเป็นของค่าย XY นะครับ ตัวนี้ นะครับโลโก้สีแดงเนาะโอเคแล้วก็คู่นี้นะครับ คู่นี้ก็จะเป็นลาย ของImmortal Justice นะครับ2อันเนาะเดี๋ยวเรามาดูของ Rising Freedom ก่อนละกัน นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวเราแกะดูกันเลย นะครับเพราะว่า พอมันมีหลายยี่ห้อเนี่ยทางเลือกของการเลือกที่เราจะติด Water Decal เนี่ยมันก็เลยมีเยอะขึ้นนะครับส่วนขั้นตอนการติดเนี่ยจริงๆเดี๋ยวนี้หลายๆคนรู้ละติด Water Decal มันไม่ยากนะครับสมัยก่อนมันเหมือนเรื่องยากเย็นเลยปัจจุบันเนี่ยพอทุกคนเข้าใจเนี่ย Water Decal ติดกันง่ายมากขึ้น นะครับอันนี้ก็จะเป็นของ เราดูข้างในกันเลยอันนี้ของ EVO นะครับผมหรือ SIMP นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นของ XY เราดูกันใกล้ๆนะครับอันนี้จะเป็น ตัว คำเตือนต่างๆแล้วก็เส้นต่างๆนะครับเราจะเห็นว่าของ EVO เริ่มจาก EVO ก่อนนะครับผมมันจะมีลายเส้นที่เป็นสีของสีน้ำเงินแล้วก็เส้นของสีแดงอยู่ด้วยนะครับมีเส้นของสีเงินตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยอันนี้เป็นสีเงินนะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นแถบสีเงินไอ้พวกนี้น่าจะติดอยู่แถวปีกนะครับ อันนี้นะครับก็ ตำแหน่งของการติดนะครับจะเป็น ตามรูปที่ผมลงไว้เลย นะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่จะซื้อ Water Decal พวกนี้ก็ลองขอตำแหน่งหรือไกด์ต่างๆเนี่ยไกด์ติดเนี่ยจากทางผู้ขายได้เลย นะครับ สำคัญที่สุดเนี่ยอันนี้ผมบอกกันเลยเวลาที่ผมจะติด Water Decal เนี่ย สำคัญที่สุดเนี่ยมันจะเป็นพวกตาสัญลักษณ์แล้วกันอันนี้จะเป็นตาสัญลักษณ์ที่มากับ Rising Freedom เนาะซึ่งมีความสำคัญมากๆนะเวลาเราติดของพวกนี้นะครับนี่อันนี้น่าจะติดแถวปีกเนาะจะเป็นรายชื่อเลยนะครับส่วนของ XY ก็นะครับเหมือนกัน แต่ XY เนี่ยจะเน้นไปที่เส้นสีแดงเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับจะไม่เหมือนของ EVO นะ EVO จะออกไปทางสีน้ำเงิน XY เนี่ยจะออกไปทางเส้นสีแดงนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของโลโก้เหมือนกันนะครับขาวน้ำเงินเนาะโลโก้แล้วก็ ตัวสัญลักษณ์นะครับ ค่อนข้างโอเคนะความรู้สึกผมถ้าเราดูจากความชัดเจนเนี่ยหลังๆเนี่ย หลายๆยี่ห้อที่ทำออกมาขายเนี่ยจะค่อนข้างมีความชัดเจนของการแบบ screen print พวกนี้ชัดเจนมากขึ้น นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นลายแถวปีกนะครับจะเป็นสีแดงเนาะแล้วก็มีเส้นสีเทาอันนี้จะเป็นสีเทานะครับต้องบอกก่อนเส้นนี้จะเป็นสีเทา ตรงนี้จะเป็นโซนสีขาวนะครับแล้วก็ลายสีแดง อันนี้ก็จะเป็นเส้นทั้งหมดนะครับที่เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพไกด์นะครับไกด์ตำแหน่งติดในส่วนของ XY นะครับ ใครที่แบบหาไกด์เนาะก็สอบถามเรามาก็ได้นะครับเดี๋ยวผม ลงรูปไกด์เนี่ยในคอมเมนต์ไว้ให้ก็ได้นะครับผม เนาะอันนี้ก็ทางเลือกนะครับว่าเราอยากเลือกติดนะครับของยี่ห้อไหนแต่ถ้าผมแนะนำนะอันนี้เป็นเฉพาะของผมเนี่ย ผมมักจะเลือกติดทั้ง2ยี่ห้อ ตอนนี้มี2ยี่ห้อถ้ามียี่ห้อที่3ที่4เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวอนาคตเนี่ยมันก็จะมีของ G-rework นะครับแล้วก็ของ Ghost เนาะ Ghost ก็ก๊อป G-rework แหละแต่คือพวกเนี้ยก็จะถูกทำตามออกมาอีกแล้วหลังจากเนี้ยสำหรับใครที่แบบ หาตัวเลือกลายเนี่ยผมแนะนำนะ Mix and Match เลยครับเราสามารถแบบเอาลายเหล่านี้สองยี่ห้อเนี่ยมา mix รวมกันก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นจุดน่าสนใจนะครับของในส่วน Water Decal นะครับสองยี่ห้ออันนี้เป็นของ Rising นะครับ วางไว้ก่อนโอเค Rising เอาวางไว้เดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะครับเรามาดูของ Immortal Justice กันนะครับคู่นี้เป็น Immortal Justice แกะกันเลยนะครับ อันนี้ของ XY นี่ นะครับอันนี้ของ XY เราไม่ใช่อันนี้ของ EVO พูดผิดอันนี้ของ EVO นะครับแล้วก็อันนี้เป็นของ XY โอเคเราดูเทียบกันก่อน นะครับสองยี่ห้อ โอเคเรามาดูของในส่วนของ EVO ก่อนนะครับ EVO เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ในส่วน Immortal Justice เนี่ยจะมีส่วนของสีแดงนะครับแต่ Immortal Justice ถ้าสังเกตดีๆนะครับจะเน้นพื้นที่เป็นสี silver เยอะอยู่นะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นเส้น silver หมดเลย เพราะว่าในส่วนของ Immortal Justice อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับทรงสีของ Immortal Justice เนี่ยมันจะเป็นแดงกับชมพูซะเยอะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยใช้ตัดเส้นของสีเงิน ที่เป็นสีเงินสีขาวซะมากกว่า อันนี้นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเส้นนะดูชัดๆเนี่ยก็จะเขียนชื่อของรุ่นหุ่น นะครับมีรหัสหุ่นด้วย นะครับค่อนข้างโอเคอันนี้ก็รหัสหุ่นนะครับชื่อหุ่น อันนี้ก็เป็นในส่วนของสัญลักษณ์นะครับ เส้นสีแดงเนี่ยพวกนี้จะติดพื้นขาวนะครับส่วนใหญ่เส้นสีแดงจะติดพื้นขาวเป็นหลัก อันนี้ก็เป็นในส่วนของ Immortal Justice นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของแผ่นไกด์นะครับไกด์สำหรับการติด Immortal Justice เหมือนกัน นะครับเรามาดูต่อไปเป็นของ XY นะครับเราจะเห็นว่าของ XY เนี่ย ก็ เน้นไปที่สีขาว นะครับของ XY จะเป็นสีขาวเป็นหลัก นะครับสีขาวเยอะเลยนะครับแล้วก็มีเส้นสีแดงคล้ายๆกันนะครับทรงเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีส่วนที่เหมือนกันอย่างตรงนี้ นะครับเส้นสีแดงคล้ายๆกัน จะมีลายที่คล้ายๆกันอยู่บ้างนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ พวกนี้จะมาจากลายของสติกเกอร์อยู่แล้วนะครับเส้นสีแดงพวกนี้อะไรที่มันคล้ายกันเนี่ยมักจะมาจากสติกเกอร์เป็นหลักนะครับส่วนที่ไม่คล้ายเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับนี่อันนี้ก็แน่นอนพวกเส้นสีขาวนะครับพวกนี้เป็นส่วนเพิ่มเติมอยู่แล้ว โลโก้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะนี่ตรงนี้เพราะว่าพื้นของปีกเนี่ยจะเป็นสีดำเพราะฉะนั้นการติดสีขาวหรือสีเงินเนี่ยก็ค่อนข้างได้เปรียบนะครับในการที่แบบเห็นตัวอักษรชัดเจน นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไกด์นะครับไกด์สำหรับการติดของ XY อันนี้นะครับเป็นไกด์ก็เพื่อนๆลองเลือกดูนะครับว่าเราชอบยี่ห้อไหนนะครับถ้ามียี่ห้อที่3มีโอกาสเดี๋ยวจะสั่งมา เปิดซองให้ดูเหมือนกันนะครับว่าลายเป็นยังไงเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบเทปแรกเลยนะครับสำหรับการเปิดซอง Water Decal นะครับหลายๆยี่ห้อนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยดูตัวเลือกแล้วกันเพราะว่าแน่นอนหลายๆคนชอบถามว่าลายมันเป็นยังไงลายจริงๆเนี่ย นะครับเหมือนกับเราอันเนี้ยจะเปิดให้เห็นเลยว่าลายที่เราจะได้เนี่ยเป็นแบบไหนนะครับผมก็เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับการติดรายละเอียดนะครับอันนี้เป็น2ยี่ห้อก่อนนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของ High Grade Rising Freedom และ High Grade Immortal Justice นะครับทั้ง2ลายก่อนเนาะเพื่อนๆคนไหนที่กำลังตามหาสงสัยอยากรู้นะครับก็ลองสอบถามกันดูนะครับตามร้านค้าเนาะส่วน decal เนี้ยต้องบอกก่อนว่าผมได้มาจากร้านโมเดลจีนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลิงก์นะครับ Facebook แล้วก็เว็บไซต์สำหรับขายของเขานะครับแล้วก็สามารถสั่งซื้อใน Shopee ได้ด้วยนะครับผมสำหรับ decal นี้นะครับเราสามารถสั่งซื้อใน Shopee ได้นะครับราคานะครับราคาของทั้ง2ยี่ห้อเนี่ย2แผ่น4แผ่นเนี้ยราคาจะเท่ากันเลยนะครับราคาจะอยู่ประมาณ110 บาทถึง140นะครับก็ขึ้นอยู่แต่ละที่ขายเนาะใน Shopee อาจจะแพงหน่อยนะครับเพราะว่าในนั้นบวกเนาะแต่ก็ใครที่ซื้อก็สามารถแบบ เหมือนเนี่ยเลือกจัดส่งฟรีได้นะครับมันก็เหมือนลดราคาลงมานะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับการดูตำแหน่งต่างๆของ Water Decal ตัว High Grade Rising Freedom และ Immortal Justice ทั้ง2ยี่ห้อนะครับ EVO และ XY นะครับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาอยู่กำลังลองตัดสินใจว่าจะเลือกลายไหนก็ลองใช้คลิปนี้นะครับในการตัดสินใจดูแล้วกันนะครับว่าตัวไหนน่าสนใจลายไหนที่ฉันชอบนะครับ ลองเอาไปติดดูนะครับมันเป็นการ up detail ของหุ่นนะครับให้มันสวยขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับผมอย่าลืมนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับอย่าลืมกดถูกใจคลิปเราไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง K-Studio นะครับเดี๋ยวเรามีคลิปรีวิวพวก Water Decal ใหม่ๆน่าสนใจเนี่ยแม้แต่อันนี้เป็นต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นสินค้าใหม่แล้วกันเป็นงานที่ออกมาใหม่ส่วนถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะเอาพวกของเก่าๆนะครับที่เขาเคยออกมาแล้วเนี่ยมาแกะซองให้เพื่อนๆดูได้ด้วยนะครับผมเพราะว่าโดยปกติเนี่ย ที่ผมอ่ะค่อนข้างใช้พวกนี้เยอะมากนะครับเหลือเยอะเหมือนกันแล้วก็ใช้เยอะเราก็แบบเหมือนเรา เขาเรียกไงเราทำงานให้ลูกค้าครับมันก็เลยแบบมีโอกาสได้เห็นลายพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยเอามาเปิดให้เพื่อนๆดูแล้วกันจะได้เห็นลายกันด้วยนะครับผมโอเควันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับใครสงสัยอะไรอย่าลืมกดถามเราในคอมเมนต์นะครับมีอะไรสงสัยก็ถามที่นั่นเอานะครับผมโอเคอยากให้เรารีวิว Water Decal ของตัวไหนนะครับก็เขียนในคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวมีโอกาสเรามารีวิวกันต่อนะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในส่วนของรีวิว Water Decal ใน EP ถัดๆไปนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ